ปิดฉากลงด้วยความประทับใจในพิธีปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกม ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษาสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานในพิธีจาก 116 สถาบันที่เข้าร่วมชิงชัย 295 เหรียญทองใน 27 ชนิดกีฬา สถาบันการพละศึกษาคว้าเจ้าเหรียญทองด้วยผลงาน 36 เหรียญทอง 29 เหรียญเงิน และ 27 เหรียญทองแดง เฉือนแชมป์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ 34 เหรียญทอง 28 เหรียญเงิน และ 44 เหรียญทองแดง ขณะที่เจ้าภาพคว้าอันดับที่ 27 ของการแข่งขันจาก 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดง โดยมีสถาบันที่ได้รับเหรียญรางวัลทั้งสิ้น 68 สถาบัน สำหรับนักกีฬาดีเด่นในสงขลานครินทร์เกม แบ่งออกเป็นประเภทบุคคลและประเภททีม โดยในประเภทบุคคลชายมีสถิติ ได้แก่ณัฐพงษ์เกตอิน นักกีฬาว่ายน้ำจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ด้วยผลงาน 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน ทำลายสถิติ 2 รายการ บุคคลหญิงมีสถิติ ณัฐฐานันท์จันกระจ่าง นักกีฬาว่ายน้ำจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยผลงาน 14 เหรียญทอง มากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย บุคคลชายไม่มีสถิติ ณัฐพงษ์ลิ้มวัฒนะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากผลงานเหรียญทองเทควันโด 4 ปีติดต่อกัน และบุคคลหญิงไม่มีสถิติ ศิรวลัยสุดารัตน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากผลงานเหรียญทองดาบสากล 4 ปีติดต่อกัน ขณะที่ประเภททีมชายมีสถิติ ทีมปืนสั้นยิงช้า มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากผลงานเหรียญทอง 4 ปีติดต่อกัน ทีมหญิงมีสถิติ ทีมว่ายน้ำผลัดผสม 4x100 เมตร จากผลงานเหรียญทอง 2 ปีติดต่อกัน ทีมชายไม่มีสถิติ ทีมบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จากผลงานแชมป์ 6 สมัยติดต่อกัน และทีมหญิงไม่มีสถิติ ทีมบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แชมป์ 5 สมัยติดต่อกัน ไฮไลท์สำคัญในพิธีปิดคือการส่งมอบธงกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ให้สถาบันการพละศึกษา ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งที่ 40 ณ วิทยาเขตชลบุรี ภายใต้ชื่อพละบดีเกม ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 มกราคมปีหน้า โดยใช้คำขวัญประจำการแข่งขันว่า รู้รัก สามัคคี มีน้ำใจ สู่เส้นชัย และมีสัตว์สัญลักษณ์นำโชคเป็นช้าง ชื่อน้องสามัคคี
และด้วยสีสันของเกมกีฬา สีสันของวัฒนธรรม และสีสันความมีชีวิตชีวาของวัยหนุ่มสาว ผสมทุกสีสัน ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียว
จึงเป็นบทสรุปของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกม ที่ติดตาและตรึงใจสำหรับนักกีฬาผู้เข้าร่วมและผู้ชมการแข่งขันทุกท่านค่ะ
และพบกันที่พลบดีเกม สถาบันการพละศึกษาชลบุรีครับ
ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกม รายงาน